มาดูความแรงของเกรดเดอร์ 140 H ล้มกองหินคลุกกันเลยครับ ความแรงครับแรงเยอะครับ VHP ครับ แรงมาจะแปรผันตามการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ สุดจัดเลยครับพี่น้อง กินหินมาเต็มใบมีดเลยครับ เสียงนี้ไม่มีโลเลยครับเสียงเครื่องครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอสแบ็คโฮแอนด์ดัมซิ่งนะครับ เป็นช่องสำรองของบอสคนรักแมคโครนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูมอเตอร์เกรดเดอร์แคทเทอร์พิล่า 140 H VHP Plus ตัวถังดำนะครับคันนี้ รถเบอร์ 5 ของหจก.โชค ซีวิลโชคบัญชาการโยธาครับ กำลังเกลี่ยหินคลุกอยู่ครับเป็นงานขยายไหลทางครับ ขยายไหลทางเป็น4เลนนะครับบริเวณสี่แยกสวนปาล์มครับ กินหินมาเต็มแบบนี้ครับถ้าเป็นต่อเคครับมีโหลดแน่นอนครับเสียงร้องแน่ครับ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ในคลิปนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิป ลงหน้าเฟซหรือว่าลงกลุ่มหน่อยครับเพื่อ ให้มีคนดูเยอะๆนะครับ คนติดตามเยอะๆหน่อยครับ ช่องหลักผมก็เกิดเหตุอุบัติเหตุแล้วนะครับโฆษณาหยุดเข้าแล้วครับไม่มีรายได้แล้วครับตอนนี้ ก็เลยต้องทำช่องสำรองนี้ขึ้นมาแทนนะครับ ดูยากครับงานเกลี่ยหินคลุกแบบนี้ครับ เริ่มเป็นหลังเสาแล้วนะครับ เราเก็บหินขึ้นมาก่อนนะครับเพราะรถ สัญจรมาเยอะครับ พวกเศษหินเล็กหินใหญ่ที่อยู่บนขอบ ไหลทางครับขอบ ถนนครับเราต้องใช้มีดดึงลงมาก่อนครับลงมาอยู่ในข้างล่างครับ เอา โอเค เอียงเลยครับพี่น้อง หลังจากเกรดเดอร์ถอยหลังไปเมื่อกี้ก็ถอยหลังมาตรงจุดเริ่มต้นครับแล้วก็เกลี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วไม่กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งให้เราทีครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป ยืนทนตากแดดร้อนๆ เหงื่อออกเต็มตัว ก็ยังถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เราได้ขอท่านผู้ชมกด ติดตามให้ด้วยนะครับ ต่อไปก็เริ่มดึงมาตรงขอบไหลทางก่อนนะครับ ระวัง ตกตัวหินที่อยู่ในใบมีดก็มันจะสไลด์กลิ้งมาโดนผมครับก็ต้องถอยห่าง ฝนตกเมื่อวันสองวันก่อนครับฝนตกหนักเลยครับ ดินอะไรก็มาหล่นลงเยอะครับในท่อ รถบดยังบดอยู่ตรงที่ลงหินคลุกมา ตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวจะบดจากตรงนั้นเสร็จก็จะมาบดตรงนี้ต่อครับ แอร์เสียนะครับรถเครน คนขับร้อนนะครับ คันนี้จะมีปัญหาบ่อยมากครับแอร์จะเสียประจำเลยครับ แบตแดงนะครับพี่น้อง อีกสัก1 นาทีครับก็หยุดแล้วครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมครับ